สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบเจอกันเหมือนเดิมนะครับ มาชมพระเครื่องหลวงปู่แผ้ว ปวโรกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมก็จะมาเปิดราคาให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ พระเครื่องทุกรุ่นทุกองค์นะครับ เป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ โอนแล้วส่งเท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับมาชมกันที่องค์แรกนะครับ เป็นเหรียญพิทักษ์แดนใต้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับขาดมือผมไปน่าจะสักประมาณปีกว่าๆเลยนะครับ เป็นเหรียญที่หายากมากๆนะครับ ของหลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับ เหรียญพิทักษ์แดนใต้นะครับ จัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2550 นะครับนะออกวัดกำแพงแสนนะครับ หลวงปู่แผ้ว ปวโรปลุกเสกนะครับ เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับนะตรงกลางเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับ เต็มองค์อยู่ในท่านั่งสมาธินะครับ ด้านข้างมีกระหนกนะแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ พระเครื่องรุ่นนี้อยู่ที่พี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับนะหายากมากๆนะครับณปัจจุบันนะเลี่ยมเก็บห่วงเดิมให้เรียบร้อยนะครับ ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ แล้วก็มีจีวรหลวงพ่อแผ้วนะครับนะนี่ด้านหลังเขียนว่าพิทักษ์แดนใต้นะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นยันนะด้านหลัง วัดกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ ปีพ.ศ. 2550 นะเหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับพี่ๆนะมีประสบการณ์นะครับนะมีเจ้าหน้าที่นะครับ3จังหวัดนะครับนะเครื่องบินตกนะครับ4นายไม่เป็นอะไรเลยนะครับนะนี่มาทราบในภายหลังนะครับ ทั้ง4นายมีพระเครื่องนะครับ รุ่นพิทักษ์แดนใต้อยู่ที่ตัวทุกคนเลยนะครับนี่นะปัจจุบันนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่นิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ แล้วก็หายากมากๆนะครับ วันนี้ผมได้มา1องค์เท่านั้นนะครับ ส่งไปเลี่ยมเรียบร้อยนะได้มาแค่1องค์นะครับ เปิดราคานะองค์นี้นะครับ มีองค์เดียวนะครับ เปิดไว้ 3,900 นะครับนะนี่เปิดราคาไว้ 3,900 บาทพร้อมส่งนะครับนี่นะประกันแท้นะครับพี่ๆนะประกันแท้ให้ทุกรายการนะครับ 3,900 พร้อมส่งนะครับเหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญกำแพง10 หมื่นนะครับหลวงปู่แผ้ว ปวโรนะนี่วันนี้เลี่ยมมานะครับ ด้านหลังนะเป็นยันประจำตัวหลวงปู่แผ้วนะครับ ออกวัดกำแพงขออภัยนะครับ ออกวัดหนองพงนกนะครับนะปี 50 พิธีจักรพรรดิมหาตราธิราช108คณาจารย์ปลุกเสกนะครับ เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะกำแพง10 หมื่นเอา600 บาทนะครับ600 บาทพร้อมจัดส่งนะครับนะ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญกรรมการหนึ่งนะครับ หลวงปู่แผ้ว ปวโรนะ ออกปีช่วงประมาณ 62 นะ ขออภัยนะครับ 516 51 52 นะ ประมาณนี้นะครับนะ ออกช่วงนั้นนะครับ นี่เป็นพระเหรียญยุคต้นของวัดรางหมันเลยนะครับ ด้านหลังเขียนว่ากรรมการหนึ่งนะ นี่ วันนี้ได้มาเลี่ยมนะครับ ผมส่งงานเลี่ยมเองนะ จมูกโด่งๆเลยนะครับ กรรมการหนึ่งนะครับ จัดสร้างทั้งหมดนะครับ 1,400 เหรียญเท่านั้นนะครับ ถือว่าสร้างน้อยมากๆนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับ ปืนยิงไม่ออกนะครับนะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ พี่ๆนะ ด้านหลังเขียนว่าที่ระลึกสร้างอุโบสถนะครับ ช่วงประมาณปี 51 ถึง 52 นะครับ ประมาณนี้นะครับนะ กรรมการหนึ่งนะครับ เนื้อทองแดงเลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานนะ ผมเปิดไว้ 800 นะครับ องค์นี้เปิดราคา 800 บาทนะครับนะ มีองค์เดียวนะ ตอนนี้นะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญจำปีนะครับ ท้าวเวสสุวรรณทรงจำปีเนื้อทองแดงนะครับ เลี่ยมนะ เลี่ยมเก็บผิวเรียบร้อยนะครับ พร้อมขึ้นคอเลยนะครับนะ เลี่ยมพลาสติกสีดำนะครับ ด้านหน้าเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ด้านหลังเป็นองค์หลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับนะ พร้อมเลี่ยมเปิดราคาไว้ 800 นะครับ มีจีวรให้นะ 800 บาทพร้อมส่งนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญเจริญพรล่างเนื้อทองฝาบาทนะครับนะ อันนี้พระสวยเดิมเลยนะครับ พระสวยเดิมแทบจะไม่มีคราบเลยนะครับ พี่ๆนะ เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ จัดสร้างเมื่อปี พ.ศ. 2564 นะ นี่นะครับ ส่องให้ดูนะ เหรียญสภาพสวยเดิมเลยนะครับนะ ด้านหลังเป็นยันสวนนะครับ ยันประจำตัวหลวงปู่แผ้วนะครับ นี่นะ เลขสามหลักนะครับ 933 ผมเปิดราคานะ มีกล่องเดิมนะครับ เจริญพรล่าง เลี่ยมไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ เลี่ยมมาใหม่ๆเลยนะ เปิดราคาไว้ 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาทพร้อมส่งมีกล่องเดิมให้นะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญเสาห้านะครับ ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ 1 ใน 10 เลยนะครับ ของหลวงปู่แผ้ว ปวโรนะ เหรียญเสาห้านะครับ จัดสร้างเมื่อวันที่ 5 เดือน 5 ปี พ.ศ. 2555 นะครับ องค์นี้ผมได้มา พระสวยมากๆนะครับ ขึ้นลุ้งบางๆนะครับ ตรงขอบเหรียญนะ นี่นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ จัดสร้างทั้งหมดนะ 7,555 เหรียญนะครับ ถือว่าสร้างน้อยนะครับ ปัจจุบันก็เป็นเหรียญที่นิยมอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่แผ้วนะครับ สร้างไว้ ให้เป็นที่ระลึกเสาห้านะครับ ด้านหลังเป็นยันสวนนะ ออกเมื่อวันเสาร์ที่ 5 เดือน 5 พ.ศ. 2555 นะครับ นะนี่นะครับ ผิวองค์นี้จี๊ดจ๊าดมากนะครับ ผมบอกเลยนะ นี่นะครับ สวยๆเลยนะ ผมเปิดราคานะครับ องค์นี้ เปิดไว้ 4,900นะ มีกล่องเดิม ประกันแท้ทุกรายการนะครับ เอา 4,900 พร้อมส่งนะครับนะ ราคาขึ้นอยู่กับความสวยด้วยนะครับ พี่ๆนะ นี่ผมขอขายความสวยเลยนะ นี่นะครับ เปิดไว้ 4,900 พร้อมส่ง นะครับ ประกันแท้ทุกรายการนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญชนะมารนะครับนะเหรียญชนะมารองค์นี้ผมได้มาไม่มีกล่องนะครับพี่ๆนะ แต่จะเปิดราคาหย่อนสวยให้นะครับ เปิดราคาหย่อนสวยให้นะ นี่นะถือว่า สภาพผิวโอเคนะครับ ไม่ถึงกับสวยมากนะครับนะ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ จัดสร้าง เมื่อปีพ.ศ. 2559 นะครับ ออกวัดรางหมันเหรียญชนะมารองค์นี้ไม่มีกล่องนะครับ มีองค์เดียวนะ ไม่มีกล่องเอา 700 บาทนะครับ ปกติผมขายอยู่ 900 ถึง 1,200นะครับ องค์นี้เปิดราคาหย่อนให้นะ เอา 700 บาทพร้อมส่งนะครับ มีองค์เดียวนะครับนะ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญสุดยอดประสบการณ์อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของหลวงปู่แผ้วนะ เหรียญรุ่นนี้นะครับ มีเด็กวัยรุ่นนะ แขวนพระรุ่นนี้นะครับ โดนยิงกับอาวุธปืน 11 มม นะ ล้มทั้งยืนเลยนะครับ แต่ไม่เป็นอะไรนะครับนะ นี่นะครับ เป็นเหรียญใบสาเกนะครับ ออกปี 55 นะ ปัจจุบันก็หายากนะครับ เหรียญมีประสบการณ์ค่อนข้างสูงนะครับ เหรียญใบสาเกนะ เลยเป็นที่นิยมนะครับ ของบรรดาลูกศิษย์หลาย ๆ ท่านนะครับนะ นี่ เหรียญใบสาเกออกปี 55 สภาพสวยเลยขึ้นลุ้งบางๆนะครับ เลี่ยมผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ แต่ถือว่าด้านในพระสวยเรียบร้อยดีนะครับ ด้านในพระสวยเรียบร้อยดี ผิวติดลุ้งบางๆนะครับนะ นี่ ใบสาเกนะครับ โดนยิงไม่เป็นอะไรเลยนะครับนะ นี่นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนะพี่ๆนะ ลองดูนะครับ อันนี้ผมเปิดราคานะครับ เอา1,300ไม่มีกล่องนะครับ เลี่ยมผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ แต่โดยรวมแล้วด้านในพระสวยเรียบร้อยดี นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ เช่าไปบูชาเช่าไปขึ้นคอได้เลย นะครับ เอา 1,300 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญเสมาเจ้าสัวนะครับนะเหรียญเสมาเจ้าสัวพร้อมเลี่ยมนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวสวยเดิมนะครับ แทบจะไม่มีคราบเลยในองค์นี้นะครับ ผมส่งไปเลี่ยมเองนะ เป็นงานเลเซอร์นะครับ งานละเอียดเลยนะ นี่นะครับ จัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2562 นะครับ อายุ 96 ปีหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ นี่นะเหรียญเจ้าสัวนะครับ มีกล่องเดิมให้นะครับ เปิดราคา 850 บาทนะครับ 850 บาทมีกล่องเดิมนะครับนะ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญเปิดโลกนะครับ เหรียญเปิดโลกจัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2556 นะครับนะใช้โค้ดตัวเดียวกันเลยนะครับ กับเหรียญใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายนะครับ นี่เป็นโค้ดแผ้วนะครับ ด้านหน้าเป็น หลวงปู่ทวดนะครับนะหลวงปู่ทวดนะนี่เป็นเหรียญเปิดโลกนะครับ สร้างน้อยนะครับเหรียญเปิดโลกนะ 4,999 เหรียญนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่สร้าง 4,000 กว่าเหรียญเท่านั้นนะครับ ด้านหลังเป็นองค์หลวงปู่แผ้วนะครับ องค์นี้เลี่ยมมาใหม่ๆเลยนะครับ มีจีวรสายสิญจน์ให้นะ เปิดราคานะครับ 1,500 บาทนะครับ ไม่มีกล่องนะ 1,500 บาทไม่มีกล่องนะครับ สภาพสวยนะครับนะ เหลือ1องค์นะครับนะตอนนี้นะผมเหลือ1องค์นะครับนี่ 1,500 บาทนะครับ พร้อมส่งนะ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญก้าวหน้านะครับ เหรียญก้าวหน้าออกวัดกำแพงแสนนะครับ ออกวัดกำแพงแสนช่วงปีพ.ศ. 2549 นะครับ เหรียญก้าวหน้านะวัดกำแพงแสนหลวงปู่แผ้วปลุกเสกนะครับนะ ชื่อดีมากนะครับ เหรียญก้าวหน้านะครับนะนี่ หลวงปู่แผ้วปาวโลนะครับ ที่ระลึกครบอายุนะครับ 94 ปีนะเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับเลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ เปิดราคาไว้นะ เอา800 บาท นะครับ เปิดราคาไว้800 บาทพร้อมส่งนะ ถือว่าหายากนะครับ เหรียญก้าวหน้านะครับ แทบจะไม่เจอนะครับ ทุกวันนี้นะ800 บาทพร้อมส่งนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญแจกทานบารมี 99 หลวงปู่แผ้วปาวโลนะครับ พระรุ่นนี้นะครับ ราคาขึ้นอยู่กับความสวยของสีผิวเลยนะครับ พี่ๆนะราคาจะไม่เท่ากันนะ นี่วันนี้ผมได้มา เป็นติดน้ำทองบางๆนะครับ อมม่วงชมพูนะ ผิวจี๊ดจ๊าดมากนะครับ องค์นี้สวยมากๆนะครับ องค์จริงสวยมากครับพี่ๆนะ นี่แจกทานบารมี 99 นะด้านหลัง เป็นแบบนี้นะครับ แจกทานบารมีนะครับ แล้วก็เป็นโค้ดยันสวนนะครับ อายุ 99 ปี วัดรางหมันนะครับ นี่นะแต่ละองค์ผิวก็จะไม่เหมือนกันนะครับพี่ๆนะ องค์นี้ผมเปิดราคานะครับ มีกล่องเดิมให้นะ ผมเอา 1,300 นะครับ เปิดราคาไว้ 1,300 บาทพร้อมส่งนะครับ 1,300 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญ สุดยอดประสบการณ์อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ เป็นเหรียญหนุนดวงพิมพ์เล็กนะครับนะเหรียญหนุนดวงพิมพ์เล็กออกวัดหนองฮงนกนะครับ จัดสร้างเมื่อปีพศ 2550 นะครับ นี่ เหรียญหนุนดวงก็เป็นเหรียญที่ยิงไม่เข้าเหมือนกันนะครับ พี่ๆนะเหรียญประสบการณ์เลยนะ วันนี้ผมได้มาเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ พี่ๆนะพี่ๆหลาย ๆ ท่านนะครับ สงสัยนะว่า ทำไม เจาะห่วงกับไม่เจาะห่วงนะส่วนใหญ่นะครับนะไม่ใช่ส่วนใหญ่นะครับพี่ๆนะ ถ้าเป็นเนื้ออัลปาก้า เนื้อนวะเนี่ย จะไม่เจาะห่วงนะครับเนื้ออัลปาก้าขึ้นไปจะไม่เจาะห่วงนะครับ จะเป็นแบบห่วงตันแบบนี้ นะครับนะอันนี้ผมแจ้งแบบนี้นะครับ อัลปาก้านวะอย่างเนี้ยเนื้อเงินนะครับ จะไม่เจาะห่วงนะครับ จะเป็นห่วงตัน นะครับองค์นี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ มีจีวรให้นะ เปิดราคาไว้ 500 บาทนะครับสำหรับเนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้ออัลปาก้าก็จะหายากกว่าเนื้อทองแดงลมดำหรือว่า ทองฝาบาทนะจะหายากกว่านะครับ ปกติก็จะเจอแต่แบบนี้นะครับนี่ อันนี้ หลายๆท่านเรียกว่าเนื้อทองแดงลมดำนะครับ ตามใบปลิว เนื้อสำริดนะนี่นะครับ ก็ แล้วแต่จะเรียกกันนะครับพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ ทองแดงลมดำนะครับ หรือว่าตามใบปลิวก็คือเนื้อสำริดนะจะเจาะห่วงนะครับ แล้วก็เนื้อทองฝาบาทนะครับ ก็จะเจาะห่วงเป็นพิมพ์เล็กนะครับ จะเจาะห่วงแบบนี้นะ ส่วนเนื้ออัลปาก้า เนื้อนวะ เนื้อเงินขึ้นไปอย่างเงี้ย จะไม่เจาะนะครับ จะเป็นห่วงตันแบบนี้นะพี่ๆหลาย ๆ ท่านก็สงสัยนะครับ สอบถามผมเข้ามาเยอะเลยนะครับนะ อันนี้แจ้งแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเนื้อปากก้าวันนี้นะผมได้มานะครับ เปิดราคาไว้ 500 บาทพร้อมส่งนะครับ 500 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ ส่วนเนื้อ สำริดนะเนื้อสำริดหรือว่าพี่ๆที่ชอบเรียกกันก็คือทองแดงลมดำเนี่ย300 บาทนะครับองค์นี้ 300 บาทพร้อมส่งนะครับนี่ มี 2 เนื้อนะวันนี้ นะครับอัลปาก้า 500 พร้อมเลี่ยมนะครับ สำริดนะ300 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะต่อไปนะครับ เป็นเหรียญโล่นะครับโล่ 88 นะครับ ออกปีพศ 2553 นะครับนะใช้โค้ดตัวเดียวกันเลยนะครับ กับเหรียญคงกระพันชาตรีนะครับ แล้วก็เหรียญกำแพงแก้วนะ ใช้โค้ด 88 ตัวเดียวกันเลยนะ องค์นี้ ไม่มีห่วงเดิมนะห่วงหายนะครับ แต่เป็นพระแท้แน่นอนนะครับพี่ๆนะถือว่าใบหน้าคมชัดสวยงามนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะ นี่ใช้แทนนะครับเหรียญกำแพงแก้ว ใช้แทนเหรียญคงกระพันชาตรีได้เลย นะครับ องค์นี้เปิดราคาหย่อนสวยให้มีองค์เดียวนะ เอา500 บาท นะครับหย่อนสวยนะนี่ ผมเปิดราคาหย่อนสวยนะครับ500 บาทนะเนื่องจากไม่มีห่วงมีองค์เดียวนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยหรือว่าสอบถามกันได้เลยนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ